ชาวราศีเมถุนนะครับ ของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเดือนสิงหาคมนี้เรามาตรวจกันหน่อยว่าดวงการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะครับ ของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะมีแนวโน้มไปทิศทางใด ดีดีไม่ดีอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวมาตรวจกันนิดนึง ก่อนอื่นก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะครับ สงบจิตสำรวมสำรวมจิตเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ก่อนที่แอดมินจะหยิบไพ่ขึ้นมาทำนายครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปด เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
มาครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไพ่ดูกันนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ ก่อนที่แอดมินจะเปิดไพ่นะครับ ก็ขออำนวยอวยพรนะครับ ให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ทุกๆเรื่องในสิ่งที่ท่านปรารถนา ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้และเดือนต่อๆไปนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนนี้คือไพ่ ไพ่ใบแรกนะครับ ไพ่ Three of Pentacles ไพ่ Three of Pentacles หรือไพ่สามเหรียญนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องของด้านการเงินกันนะครับ ไพ่สามเหรียญเนี่ย การเงินในปัจจุบันของท่านในในในเดือนสิงหาคมนี้เลยเนี่ยครับ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าความคล่องตัวนะครับ ในเดือนนี้นะมีน้อยมากนะครับ เรียกว่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้ควรที่จะ พยายามประหยัดเซฟเงินนิดนึงนะครับ บางทีเดือนนี้ท่านอยากจะเก็บเงินนะครับทำแผนรายรับรายจ่ายแผนที่จะเก็บเงินเนี่ยมันก็ ยังไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้นะ มีเรื่องต้องใช้จ่ายอยู่เสมอนะครับ ได้มาใช้ไปได้มาใช้จะได้มาใช้ใช้ไปตลอดเวลาตอนเนี้ย บางทีท่านก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายเหมือนกัน เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มายืม ตัวท่านเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะใจอ่อนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจอ่อน เวลาใครมาพูดจาบอกว่ามีปัญหาอย่างนั้นมีปัญหาอย่างนี้ ตัวท่านก็จะ ควักเงินให้เขาแล้วหรือจะโอนเงินให้เขาไปแล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับยังไงท่านตัวท่านก็ต้องแบบ safe safe นิดนึงนะ เป็นไปได้ก็อย่าพยายามอย่าให้ใครหยิบให้ใครยืมนะครับ เอาตัวเองให้รอดในเดือนนี้ก่อนนะ เพราะเดือนนี้การเงินของท่านค่อนข้างจะ มีเรื่องต้องใช้จ่ายเยอะ มีเรื่องตึงพอสมควรนะครับ รายรับที่จะได้เข้ามานี่ก็คือเหมือน น้อยมากเวลาคนทำทำมาหากินคนทำมาค้าขายนะครับก็ในเดือนเดือนนี้มีปัญหา รายรับค่อนข้างน้อยนะครับ ยังไงก็ประหยัดเอาเรื่องของตัวเองไปก่อนเรื่องคนอื่นนี่อย่าเพิ่งไปใส่ใจนะเอาเงินในกระเป๋าตัวเองเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายการดำรงชีวิตตอนนี้ค่อนข้างที่จะ การเงินค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่พอสมควร บางท่านอาจจะมีเรื่องหนี้สินต้องเคลียร์ต้องอะไรนะครับยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ในเดือนนี้นะไพ่สามเหรียญยังไงก็ save save เอ่อเงินในกระเป๋าสตางค์ตัวเองนิดนึงนะครับในเดือนนี้อย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมอะไรอย่าเพิ่งใจอ่อนอะไรตรงนี้แล้วก็พยายามแบบจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆนะเพื่อที่เราจะสามารถแบบ รู้เกี่ยวกับการใช้จ่ายในแต่ละวันแต่เดือนของเราได้นะครับตรงนี้แอดมินก็จะฝากเอาไว้ในไพ่สามเหรียญ เรามาต่อกันไพ่ใบที่สองนะครับต่อเนื่องจากไพ่สามเหรียญใบแรกคือไพ่ ไพ่ใบที่สองไพ่ The Tower โอ้ ชีวิตสถานการณ์ช่วงนี้มักไม่ค่อยดีนะครับไพ่ The Tower ใบที่สองเดี๋ยวเราจะเห็นว่าในรูปเนี่ย จะเป็นฟ้าผ่าลงมาที่ตึกนะครับจะว่าเป็น ฟ้าผ่าลงมาที่วิหารก็ได้ The Tower นะ เดือนนี้นะครับทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันมีอุปสรรคตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะเรื่องส่วนตัวก็ดีตอนนี้มีปัญหานะครับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งโดยเฉพาะ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวเนี่ยนะครับบางครอบครัวบางท่านนะอันนี้แอดมินขอใช้คำว่าบางครอบครัวแล้วกัน ถึงขั้นที่ว่าแตกหัก คู่สามีภรรยาบางคู่เนี่ยถึงขั้นที่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งลงไม้ลงมือ ถึงขั้นต้องเลิกลาหย่าร้างกันเลยก็มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ และ ในเรื่องของหน้าที่การงานในเดือนนี้นะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับ มีปากมีเสียงกับผู้ใต้บังคับบัญชา บางท่านก็มีปากมีเสียงกับหัวหน้างานนะครับทำให้แบบการทำงานในเดือนนี้มักไม่ค่อยจะราบรื่นนะ ตอนนี้ก็ถือว่ามันตก จังหวะชีวิตนะมันตกเรียกตกดวงนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะครับเดือนนี้นะไพ่ The Tower ตกขึ้นมาแอดมินก็ขอแนะนำว่า ทำบุญในเดือนนี้นะแอดมินขอเน้นนะครับให้ไปปล่อยสัตว์นะครับที่กำลังจะถูกฆ่าที่ตลาดนะนี่แอดแอดมินแนะนำเป็นการส่วนตัวเลย สัตว์ที่กำลังถูกฆ่าโดยตรงนะครับเช่นปลาดุกปลาช่อนปลาไหลอะไรก็แล้วแต่นะ สัตว์ที่กำลังถูกฆ่าประเภทสัตว์เออเป็นเป็นปลาก็ได้หรือพวกปูก็ได้นะครับสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าในตลาดเนี่ยเราไป ซื้อสัตว์นั้นมาและ ปล่อยสัตว์ให้เป็นอภัยทานนะครับปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นอภัยทานและแอดมินเชื่อว่านะครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยจากที่มันหนักเนี่ยมันจะผ่อนคลายให้เบาบางขึ้นนะจากร้ายเนี่ยมันจะให้มันเป็นดีขึ้นมันดีสถานการณ์จะดีขึ้นมันอาจจะแบบ ปรับปรับไม่สามารถดีขึ้นเลยแต่มันจะผ่อนจากร้ายกลายเป็นดีได้ผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ตรงนี้ลองเชื่อแอดมินดูนะครับนะ The Tower สถานการณ์ไม่ค่อยดีตรงนี้นะฮะเดือนนี้ ลองทำบุญให้มากๆโดยเฉพาะ ปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าให้เป็นชีวิต ปล่อยให้เป็นธรรมทานนะครับตัวนี้นะปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่า เรามาดูต่อกันไพ่ใบที่สามต่อเนื่องนะครับ ไพ่ใบที่สามไพ่ Justice นะไพ่เทพแห่งความยุติธรรมนะครับ ตัวคุณเนี่ยนะครับ ลักษณะนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเหตุมีผลนะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกบางครั้งเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ความที่คุณเนี่ยเออมีลักษณะบุคลิกบุคลิกภาพนิสัยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาในชาวราศีเมถุนเนี่ย มันก็อาจจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับคนบุคคลอันนี้เรื่องจริงนะ สร้างความไม่พอใจให้แก่คนบุคคลจนเขาจนเขาอาจจะเกิดความหมั่นไส้ ความไม่พอใจความแบบเหม็นขี้หน้าคุณเนี่ยมันมีแน่นอน บางคนก็อาจจะแบบถึงขั้นที่ว่าวางแผนทำลายทำลายตัวคุณวางแผนทำลายทำลายหน้าที่การงานคุณหรือบูลลี่ใส่ความคุณเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนนี้เลยเนี่ยคุณต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆนะครับ แต่ตัวคุณเนี่ย Justice เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างเรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับถึงแม้ว่าคุณชีวิตคุณเนี่ยจะถึงขั้นตกต่ำก็จริงแต่ว่า มันจะตกต่ำถึงที่สุดไหมมันก็ไม่ถึงที่สุดนะเข้าใจป่ะสุดท้ายเนี่ย ไอ้ความที่คุณเป็นคนที่ว่าอ่าเป็นคนเขาเรียกแอดมินขอใช้คำว่าเป็นคนที่มีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยคุ้มครองอยู่คอยดูแลอยู่เนี่ย เอ่อบุคคลอะไรก็ได้ที่เขาคิดไม่ดีทำอะไรไม่ดีกับคุณอ่ะสุดท้ายเนี่ยเขาจะแพ้ภัยกับตัวเขาเองไปส่วนคุณจะได้รับผลกระทบอยู่ที่มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่า กรรมเก่าในในอดีตชาติของคุณเนี่ยเคยทำไว้มากแค่ไหนนั่นเองแต่แอดมินบอกก็เลยว่าตัวคุณเนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่ต้องกลัวว่าจะตกต่ำถึงขีดสุดถึงมึงถึงตัวคุณเนี่ยจะตกต่ำมาถึงระดับที่มันย่ำแย่แล้วสุดท้ายเนี่ย สถานการณ์นะครับจะร้ายจะดียังไงมันก็จะพลิกผันมันก็จะพลิกผันนำคุณกลับไปสู่ในทางที่ปลอดภัยได้กลับไปสู่ในทางที่ดีได้ในที่สุดนะครับตรงนี้ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเอาทำปัจจุบันให้ดีแก้ไขสถานการณ์รับผิดชอบใน งานของเรารับผิดชอบในครอบครัวของเราทำณปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับแอดมินก็ขอบอกไว้ตรงนี้ เรามาดูต่อในไพ่ใบที่สี่นะไพ่ใบที่สี่คือไพ่ ไพ่ใบที่สี่ไพ่ Heart Attack เลยโอ้โหโอ้โหไพ่สามดาบ ไพ่แอดมินเปิดมาในแต่ละครั้งมันก็แปลกนะครับเวลาเราดูเนี่ยถ้าไพ่ไหนมันเป็นไพ่ดีนะมันจะดีเรียงเรียงกันต่อไปเลยนะครับแต่ถ้าไพ่มันเสียเนี่ยมันก็เสียเรียงไปเลยนะเว้นแต่บางบางอันเนี่ย มันจะมีตัวเปลี่ยนแปลงทำให้ไพ่มัน มัน มันมีสถานการณ์พลิกผันขึ้นตอนนี้นะครับไพ่ใบที่สี่เนี่ยคือไพ่ Three of Swords หรือไพ่สามดาบนะในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจนะครับแล้วมีดาบปักลงมาที่หัวใจนี้สามเล่มนะ แล้วก็เป็นภาพของหญิงสาวนะครับนอนสมอยู่บนเตียงนะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะ แอดมินก็พูดโดยรวมๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นหนึ่ง มีการเลิกลากันโดยเรียกว่าถ้าสมัยนี้เป็นคำวัยรุ่นที่เรียกว่าเตะปักใช่ไหม เตะปักก็คือถ้าแบบว่า มีการเลิกลากันโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวอ่าอันนี้อย่าหาว่าแอดมินแบบพูดในเรื่องเลวร้ายนะขอพูดตรงๆมีการเลิกลากันโดยทันที่เราแบบไม่ทันได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หนึ่งเรื่องนี้นะ สอง อาจจะมีเรื่องของการล้มหนอนม่อนเสือเจ็บ เจ็บป่วยไม่สบายกระทันหันโดยเฉพาะเกี่ยวกับ โรคของทางเดินอาหารโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะ เพราะว่ามันมีไพ่เตือนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ คุณต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีเดือนนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับการเลิกลาหย่าร้างโดยฉับพลันสองเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาหาตัวคุณในใน ในในช่วงในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะครับมันจะมีเข้ามาเขาเรียกว่าเจ็บป่วยเฉียบพลันให้ระมัดระวังเนี่ยอย่างแอดมินเนี่ยไม่นานเนี่ยก็เนี่ยอยู่ๆก็บทจะเป็นก็เป็นขึ้นมาโรคเกี่ยวกับระบบ เอ่อกระเพาะปัสสาวะก็ต้องรักษาบทจะเป็นก็เป็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเข้ามาโดยฉับพลันโดยทันที่เราไม่ทันตั้งตัว ยังไงยังไงก็พยายามมีสติระมัดระวังนะครับเดือนนี้ก็พยายามทำบุญให้เยอะๆนะครับอย่างที่แอดมินบอกเน้นเน้นโดยเน้นวิธีการปล่อยสัตว์เป็นอภัยทานนะ ปล่อยสัตว์เป็นอภัยทานแล้วก็ เอ่อรักษาสุขภาพดูแลดูแลตัวเองให้ดีหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วก็แผ่เมตตาให้มากๆนะครับ เผื่อจังหวะชีวิตอะไรในเดือนนี้ของท่านอ่ะมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นบ้างนะ เรามาดูต่อกันไพ่ใบที่ห้าไพ่ใบที่ห้าคือไพ่ ไพ่ใบที่ห้าไพ่ Two of Swords ไพ่สองดาบนะในเดือนนี้ก็มีสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ ไพ่สองดาบเนี่ยในเดือนนี้มันก็มีสถานการณ์หลายๆอย่างให้ท่านต้องรู้จัก เอ่อเหน็ดเหนื่อยหัวใจหนักใจ บางทางท่านต้องเลือกบางครั้งท่านต้องเลือกแล้วว่าท่านจะตัดท่านจะเอาอย่างไร ไปซ้ายหรือไปขวามันถึงทางแยกของท่านในเดือนนี้นะครับไพ่สองดาบเนี่ยเหมือนเราจะเห็นในรูปว่า เป็นภาพของหญิงสาวนะครับนั่งบนเตียงนั่งบนเก้าอี้ยาวนะ และด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลื่นลมทะเลที่เป็นมรสุมและและด้านซ้ายก็ดีขวาซ้ายมือขวามือเนี่ยจะเป็นภาพของดาบสองเล่มนะ แล้วก็เป็นเป็นภาพผู้หญิงเนี่ยกำลังปิดตาอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าตอนในเดือนนี้นะครับตัวท่านต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างตัดสินใจเลือกในการดำเนินชีวิตต่อไปว่า จะอยู่หรือจะเขาเรียกว่าจะประคับประคองชีวิตต่อไปหรือจะตัดขาดบางสิ่งออกจากชีวิตตรงนี้แอดมินก็ไม่ขอสาธยายต่อละกันตรงเนี้ย ให้ตัวคุณไปพิจารณาแล้วก็ไปตัดสินใจให้ตัวคุณเองนะแต่แอดมินบอกก็เลยว่าเปิดมาห้าใบเนี่ยตัวคุณค่อนข้างเจอเรื่องหนักหนาสาหัสพอสมควรสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ เรามาต่อกันไพ่ ใบที่หกนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงพูดแทรกอะไรนี่แอดมินต้องขออภัยก่อนนะเพราะว่าบ้านแอดมินตอนนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะครับเขากำลังจะเคารพธงชาติกัน นะ ไพ่ใบที่หกนี่เขาเรียกไพ่ The Magician นะครับไพ่ ไพ่ The Magician หรือว่าไพ่นักเวทนะ ตรงนี้น่ะเออ The Magician เนี่ยมันจะเป็นตัวสถานการณ์ผันแปรตอนเนี้ยคุณต้องมานั่งคิดมามาคิดวิเคราะห์ทบทวนชีวิตของคุณแล้วว่าในเดือนเนี้ยมันมีเรื่องแย่ๆเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณมากนะคุณควรจะหันคุณควรจะหันเหหักเหวางแผนชีวิตคุณไปในทิศทางใดไพ่ The Magician เนี่ยบ่งบอกว่าไพ่นักเวทเนี่ยตัวคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทัศนคติที่ดีนะเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆตรงเนี้ย The Magician เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรให้คุณนะครับเขาเรียกว่า มันจะเป็นตัวแปรให้คุณเนี่ยหางานใหม่ได้หนึ่ง เออพลิกผันไปทำอาชีพใหม่ๆได้สมมุติว่าอ่างานประจำทุกวันเนี่ยบางท่านนะครับทำแล้วมันมีปัญหา ระบบมันไปต่อไม่ได้นะครับ เอ่อมันมีปัญหาในองค์กรเรื่องมันมีปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบในองค์กรก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีหัวงานหัวหน้างานก็ดีหรือปัญหาต่างๆในองค์กรทั้งหลายแหล่เนี่ยบางท่านเนี่ยอยากจะออกมาคุณออกมาได้นะแต่ว่าก่อนที่อื่นเนี่ยคุณต้องวางแผนให้ดีว่าถ้าคุณจะออกจาก บริษัทออกจากองค์กรออกจากงานที่คุณทำมาเนี่ยคุณจะวางแผนชีวิตของคุณต่อไปยังไงตอนเนี้ยคุณต้อง บริหารจัดการวางแผนให้ดีว่าคุณจะทำอะไรต่อแต่ผมแต่แอดมินเชื่อว่าคุณทำได้นะ The Magician เขาเรียกว่าคนเป็นคนมีความรู้มีความสามารถมีพรสวรรค์เลี้ยงตัวเองได้เอาตัวรอดได้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตรงนี้นะครับ ไพ่ได้บ่งบอกมาพยายามวางแผนชีวิตให้ดีนะของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะครับแอดมินก็เอาใจช่วย และตัวท่านเนี่ยจะเอาจะเอาตัวรอดจาก วิกฤตในเดือนนี้ได้ เรามาดูต่อกันไพ่ใบที่เจ็ดนะครับไพ่ใบที่เจ็ดคือไพ่ ไพ่ใบที่เจ็ดไพ่สิบไม้เท้า ไพ่ใบที่เจ็ดไพ่สิบไม้เท้า Ten of Wands ไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยแอดมินมองนะถ้าส่วนส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นมาในตำแหน่ง สิบไม้เท้าส่วนใหญ่จะเป็นไพ่การงานที่ดีนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ มันมีปัญหาในองค์ประกอบอะไรไพ่หลายอย่างทั้งไพ่สุขภาพ ไพ่ทะเลาะไพ่ทะเลาะวิวาทเบาะแว้งมีปัญหาเรื่องงานกับคนในครอบครัวนะครับไพ่แบบ เรื่องงานต่างๆตอนนี้ไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยมันบอกว่านะครับตัวคุณเนี่ยในรูปนะเราจะเห็นว่าเป็นผู้ชายหนุ่มนะครับกำลังแบกไม้เท้าทั้งสิบอันเนี่ยไว้บนบ่าข้างหลังแล้วกำลังลากไปข้างหน้า มันบ่งบอกว่าตอนนี้นะครับ ทุกปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวปัญหาเรื่องงานเนี่ยตัวคุณนะครับกำลังแบกรับภาระไว้ตัวไว้กับตัวเองคนเดียวเลยตัวคุณกำลังแบกรับปัญหาแบกรับภาระไว้กับตัวเองคนเดียวทำให้เกิดปัญให้ให้เกิดเขาเรียกว่าการสะสมความเครียดเข้ามาเนี่ยจริงๆจากรูปเนี่ยไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย ทุกวันนี้คุณเครียดนะเครียดหนักมากนะครับปัญหาต่างๆอะไรมันอยู่ที่ตัวคุณแบบว่า เหมือน ถ้าในที่ทำงานเหมือนว่าเวลามีปัญหาอะไรก็แต่เขาจะโยนปัญหาให้แต่คุณให้แต่คุณให้แต่คุณรับผิดชอบเนี่ยมันเกิดเป็นความเครียดสะสมระวังในเดือนนี้นะครับมันอาจจะก่อให้แบบ เขาเรียกระเบิดระเบิดโทสะลงได้ตรงเนี้ยให้ระมัดระวังมีสติใช้สติสัมปชัญญะมีสติปัญญาเขาเรียกว่า หัดใช้สติให้มากๆในเดือนนี้นะครับในการเอาตัวรอดนะแล้วก็เรื่องงานเรื่องการอะไรถ้ามันหนักนะมันหนักหนาสาหัสมากแอดมินก็ ขอให้คุณแบบเอ่อ ยังไงอะแบ่งเบาภาระออกไปนะ ทำเท่าที่จะทำได้นะครับในเดือนนี้นะของชาวราศีเมถุน ไพ่ใบที่แปด The Devil ไพ่ซาตานนะครับไพ่ซาตานไพ่ The Devil ระวังเรื่องของการทรยศหักหลังนะในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุน เรื่องของการทรยศหักหลังนะครับเรื่องของการพูดจาให้ร้ายพูดจาเลื่อยแข้งเลื่อยขาให้ระมัดระวังและอีกเรื่องนึง ระมัดระวังให้มากๆคือเรื่องของการชู้สาวนะ เรื่องของการชู้สาวหรือเรื่องของการนอกใจนะครับในเดือนนี้ให้ระมัดระวังนะเรื่องของการมีสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนนะครับโดยที่เราไม่ป้องกันไม่อะไรเนี่ย มันจะนำปัญหามาสู่ตัวคุณได้ในเดือนนี้เช่นกันนะ The Devil นะแอดมินก็ขอพูดไปตรงนี้ไม่ขอสาธยายต่อแล้วกันเพราะว่าเปิดไพ่มาก็ค่อนข้างไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้ของชาว ราศีเมถุนมาต่อในไพ่ใบที่เก้าคือไพ่ ไพ่ใบที่เก้าไพ่ Four of Cups ไพ่สี่ถ้วยนะ ไพ่สี่ถ้วยอันนี้เราก็เห็นว่าในรูปเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยเลยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็มีถ้วยวางเรียงกันไว้สี่ถ้วยนะ ปัญหาต่างๆช่วงนี้มันประเดประดังเข้ามานะครับทำให้ตัวของชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายกายเหนื่อยหน่ายใจ บางบางคนบางท่านเนี่ยต้องการจะหลีกหนีปัญหาทิ้งปัญหาต่างๆไว้เบื้องหลังและ ไปที่ไกลๆนะครับที่แบบ ไม่มีผู้คนไม่มีอะไรอยากจะหลีกหนีทิ้งปัญหาแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำมันได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวก็ดีปัญหาเรื่องงานก็ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวคุณก็ต้องกลับเข้ามาแก้ไขกลับเข้ามาเคลียร์มาสู่ปัญหานั้นนะครับแอดมินก็ขอเอาใจช่วยนะให้คุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้และดำรงชีวิตอยู่โดยมีสติครบถ้วนบริบูรณ์นะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ กลับมาแก้ไขปัญหาให้มันลุล่วงไปได้พยายามอย่าหนีปัญหานะครับสู้ๆกับปัญหาต่อไป เรามาสรุปใบสุดท้ายไพ่ใบที่สิบคือไพ่ ไพ่ใบที่สิบไพ่ King of Cup ไพ่พระราชาถือถ้วยนั่งบนบัลลังก์อ่ะสุดท้ายแอดมินบอกก็เลยว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยในเดือนเนี้ยนะตัวคุณก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคอยเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยนะแต่คิดว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ว่า ชีวิตคุณเนี่ยพีคถึงขีดสุดแล้วจริงๆปัญหาคุณหนักหนาสาหัสแล้วจริงๆนะ ในเดือนนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยยื่นมือเข้ามาคอยช่วยเหลือมาคอยแนะนำคอยประคับประคองให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ที่มันย่ำแย่เหตุการณ์ที่มันไม่ดีเนี่ยให้มันก้าวผ่านไปได้ในเดือนนี้นะครับยังไงเดือนนี้แอดมินก็ขอบอกว่าใช้ชีวิตให้มีสตินะครับแล้วก็ พยายามสวดมนต์เจริญภาวนาให้มากๆโดยเฉพาะเมตตาภาวนาแล้วก็ ไปตลาดนะปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าปล่อยปลาดุกปลาไหลนะครับปลาช่อนอะไรก็ได้สัตว์ที่กำลังถูกฆ่าเนี่ย ไปไถ่ชีวิตเขาแล้วไปปล่อยเป็นอภัยทานนะครับแล้วอธิษฐานว่าขอให้ชีวิตข้าพเจ้านะครับจง หมดทุกข์หมดโศกนะครับอันสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ให้มันมาลายหายไปนะและทุกสิ่งทุกอย่างในแอดมินบอกมาตรงเนี้ย มันจะสามารถผ่อนหนักให้มันจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้หายเลยนะแค่ว่า จากร้ายกับเอ่อจากร้ายให้มันเบาลงอ่ะจากหนักให้มันมันเบาลงมันให้ให้มันดีขึ้นจากที่คุณจะได้รับผลเลวร้ายสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะเบาเหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดีอยู่ตรงนี้นะครับเอาลองไปทำดูนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบนะครับของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจบนะครับ แอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนนะครับทุกคนนะครับทุกท่าน ประสบพบเจอ แต่สิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตนะครับ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ สิ่งไหนที่มันไม่ดีอ่ะก็ขอให้มันสูญสิ้นมาลายหายไปจงอย่าเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับขอให้จงพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปและตลอดทั้งชีวิตนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ